สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีอาหารเจมาฝากกันค่ะ เป็นข้าวต้มใบเตยนะคะ พร้อมทั้งกับข้าวอีก2อย่างค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ
เราก็มาต้มข้าวต้มกันนะคะ ป้าก็ใช้ข้าวเนี่ย1ถ้วยข้าวนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิ ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ซาวให้สะอาดค่ะ นำไปตั้งไฟใส่น้ำลงไปประมาณ 1,200 ml ค่ะ ขยำใบเตยลงไปประมาณ 2-3 ใบค่ะ เขาจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ช่วงที่ตั้งไฟแรกๆนะคะ เราต้องหมั่นคนนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย ข้าวจะติดก้นหม้อแล้วก็อาจจะไหม้ได้ค่ะ พอน้ำเดือดขึ้นมาเนี่ย เราก็ปล่อยได้แล้วก็คนเป็นระยะจนกว่าข้าวของเราจะสุกนะคะ นี่ค่ะ ข้าวของป้าก็สุกแล้วค่ะ เป็นเม็ดสวยสุกแล้วนะคะ แต่เขายังไม่บานเต็มที่ ป้าก็จะปิดไฟแล้วก็ปิดฝาอบไว้ค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้ข้าวของเราเนี่ยไม่แฉะแล้วก็บานเป็นเม็ดสวยค่ะ เราก็มาทำยำผักกาดกระป๋องกันค่ะ ป้าใช้ผักกาด1กระป๋องนะคะ เก็บน้ำไว้ค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ ของป้าก็หั่นเล็กนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาปรุงน้ำยำกันค่ะ ใช้น้ำของผักกาดกระป๋องนะคะ ตามด้วยเกลือซอเต้โซเดียมต่ำเศษ1/3ช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา น้ำมะนาวประมาณสัก2ช้อนชาค่ะ ความเผ็ดตามชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยขิงซอยนิดหน่อยค่ะ หรือใครจะสับละเอียดก็ได้นะคะ ใช้เป็นขิงแก่นะคะ จะหอมค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาอีกครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำยำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เราไปทำเมนูที่2กันค่ะ เป็นเห็ดหอมทอดซีอิ๊วนะคะ ใช้เห็ดหอมประมาณ4ดอกใหญ่นะคะ แช่น้ำจนนิ่ม แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ มากน้อยตามชอบนะคะ วันนี้ป้าทาน2คนก็เลยทำน้อยค่ะ หมักด้วยซีอิ๊วเห็ดหอมอีก2ช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โรยพริกไทยไปนิดหน่อยนะคะ สำหรับใครที่คิดว่ามีกลิ่นฉุน ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครที่ทานได้ก็ใส่ลงไปได้ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปทอดค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่เห็ดที่เราหมักลงไปค่ะ คนไปสักครู่พอเห็ดของเราเหลืองหอมก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะนำเห็ดของเราเนี่ยมาพักไว้ริมกระทะนะคะ เพื่อรีดน้ำมันออกมาส่วนหนึ่ง จะสังเกตว่าน้ำมันเยอะเลยค่ะ พอกับที่เราใส่ไปสักครู่นี้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ ใช้ได้แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรามาดูข้าวของเรานะคะ นี่ค่ะ เป็นเม็ดสวยแล้วก็ไม่แฉะด้วยค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวต้มเนี่ยค่ะจะหอมใบเตยมากๆ แล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยก็จะหนึบๆ มันอร่อยจริงๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทานกับเห็ดหอมทอดซีอิ๊วนี่เข้ากันจริงๆ แล้วก็ผักกาดกระป๋องดองค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้เนี่ยเป็นอาหารเจที่ ทำให้เจริญอาหารจริงๆค่ะ ป้ากราบอนุโมทนาบุญกับท่านที่ถือศีลกินเจด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ